สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ และวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรตามหลักโหราศาสตร์ไทย ซึ่งเราก็จะอยู่กับการพยากรณ์ช่วงวันที่ 18 ถึง 29 เมษายน 2565 กันเป็นคลิปที่ 12 แล้วนั่นเองนะครับ คลิปสุดท้ายนี้เราก็จะมาพูดถึงชาวราศีธนูกันนั่นเอง เราจะมาดูกันว่าในช่วงแรกที่ดาวนั้นเริ่มสงบลงหลังจากที่ดาวใหญ่ๆอย่างดาวราหูและดาวพฤหัสยกย้ายราศีกันไปเนี่ย ชาวราศีธนูนั้นจะเจอเรื่องราวอะไรบ้างในช่วงนี้นั่นเอง เราก็จะได้มาดูกันนะครับ ในอันดับแรกเรามาพิจารณาถึงตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาวกันก่อนนะครับ เริ่มจากดาวแรกก็คือดาวอาทิตย์สถิตอยู่ราศีเมษซึ่งเป็นทำเนียบมหาอุดนะครับ ตรงตำแหน่งนี้เนี่ยสำหรับชาวราศีธนูนั้นก็ถือว่าดาวอาทิตย์อยู่ในภพปุตตะ ซึ่งแปลว่าสิ่งที่จะได้ทำสิ่งที่ทำนั้นจะได้รับความชื่นชม หรือการยอมรับในภายหลังในอนาคตไม่ใช่ในทันทีทันใดนั่นเองต่อมาก็คือดาวจันทร์ ดาวจันทร์เราจะไม่พูดถึงเพราะว่าในช่วงที่เราทำนายนั้น ดาวจันทร์นั้นย้ายราศีทุกๆ2วันครึ่งถือว่าอยู่หลายราศีเลยนั่นเอง ต่อมาเรามาดูดาวอังคารกันนะครับ ดาวอังคารนั้นสถิตอยู่ที่ราศีกุม ซึ่งอยู่ในภพสหัชชะของชาวราศีธนูนะครับ แปลว่าชาวราศีธนูนั้นจะได้เดินทางใกล้ๆ ลงมือทำในสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนั่นเอง ต่อมาคือดาวพุธนะครับ ดาวพุธสถิตอยู่ราศีเมษอยู่ในภพปุตตะของชาวราศีธนู ซึ่งนั่นหมายถึงชาวราศีธนูนั้นจะได้พูดคุยกับลูกน้องบริวารหรือว่ามีการพูดถึงในเรื่องอนาคตเอาไว้นั่นเอง ต่อมาคือดาวพฤหัสนะครับ ดาวพฤหัสสถิตอยู่ราศีมีน ณ ตรงนี้เนี่ยพฤหัสเป็นเกษตรบดีด้วยนะครับ สำหรับชาวราศีธนูนั้นก็ถือว่าดาวพฤหัสอยู่ในภพพันธุ ซึ่งแปลว่าจะไม่อยากเข้าหาผู้ใหญ่ เวลาทำงานเนี่ยไม่มีคนช่วยเหลือต้องลงมือทำเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่โซโล่เดี่ยวซะหน่อยนั่นเองต่อมาเรามาดูดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์สถิตอยู่ราศีกุม เป็นทำเนียบอุจจาวิราชหรือว่าเป็นที่นิยมชมชอบนั่นเองนะครับ สำหรับชาวราศีธนูนั้นก็คือดาวศุกร์อยู่ในภพสหัชชานะครับ ซึ่งแปลว่าถือว่าดาวศุกร์นั้นอยู่ในภพสหัชชานะครับ ซึ่งแปลว่าชาวราศีธนูนั้นจะอยากรู้อยากเห็นเรื่องคนรอบข้าง คนรอบข้างนั้นทำให้คิดถึงนั่นเอง ต่อมาคือดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์สถิตราศีมังกร ซึ่งเป็นทำเนียบเกษตรบดีนะครับ แปลว่ามั่นคง สำหรับชาวราศีธนูนั้นก็ถือว่าดาวเสาร์นั้นอยู่ในภพกระดุมพระ แปลว่าช่วงนี้นั้นมีความยากลำบากในการหาเงินสักหน่อยนั่นเอง ต่อมาคือดาวราหูนะครับ ดาวราหูสถิตอยู่ราศีเมษซึ่งเป็นภพปุตตะของชาวราศีธนูนะครับ แปลว่าชาวราศีธนูนั้นจะมีความวุ่นวาย เรื่องบุตรเรื่องบริวารหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับความวุ่นวายที่ยังมาไม่ถึงนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นการปูทางไปสู่สิ่งอนาคตอะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อมาเรามาดูดาวเกตกันนะครับ ดาวเกตสถิตอยู่ราศีมีน ซึ่งเป็นภพพันธุของชาวราศีธนูนะครับ แปลว่าชาวราศีธนูนั้นมีความพยายามที่จะช่วยคนอื่น หรือพยายามหาคนมาช่วยตนเองนั่นเอง สุดท้ายก็คือดาวมฤตยูนะครับ ดาวมฤตยูสถิตอยู่ราศีเมษซึ่งเป็นภพปุตตะของชาวราศีธนูนะครับ แปลว่าชาวราศีธนูนั้นความหวังจะพังทลาย มีความเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่รอคอยไปเป็นสิ่งอื่น อย่างที่ไม่ใช่สิ่งเดิมอีกต่อไปนั่นเอง นี่ก็คือผลจากการอ่านตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาวทั้งหมดที่ส่งผลต่อชาวราศีธนูนะครับ ในอันดับที่ 2 นั้นเราจะมาพิจารณาการโคจรของดวงดาวกันนะครับ การโคจรของดวงดาวในช่วงที่ทำนายนี้นั้น วันที่ 18 ถึง 29 เมษายน 2565 จะมีการโคจรแบ่งเป็นประเภทได้ดังนี้นะครับ 1 ก็คือดาวที่โคจรวิปริตมีอยู่ 1 ดวงนั่นคือดาวพุธที่โคจรพักนั่นเอง ต่อมาคือดาวที่โคจรเสริฐหรือว่าเดินเร็วกว่าปกติมีอยู่ 3 ดวง นั่นก็คือดาวอังคาร ดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะครับ 3 ดวง สุดท้ายก็คือดาวที่โคจรวิปริตไม่ใช่กับดาวที่โคจรปกติ นั่นคือดาวศุกร์และดาวมฤตยู รวมทั้งดาวประเภทที่โคจรคงเส้นคงวาอยู่แล้ว นั่นก็คือดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวราหู และดาวเกตนั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามีดาวที่โคจรผิดออกไปจากความปกติอยู่ 4 ดวง ดาวพุธ ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ เรามาดูผลกระทบจากการโคจรผิดปกติของดวงดาวแต่ละดวง ว่าจะส่งผลอย่างไรกันนะครับ 1 ดาวพุธที่หมายถึงการเจรจาการตกลง ความคุ้มค่า การค้าขาย เมื่อดาวพุธพักเนี่ยเราก็จะทำนายว่าจะมีการใช้วาจาคำพูดที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ พึงระมัดระวังในการใช้คำพูด หรือถ้ามีการเจรจาตกลงกันในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังคิดให้ดี ใจเย็นๆ เพราะอาจจะเกิดความรุนแรงมากเกินไปโดยไม่จำเป็นนั่นเอง ประกอบกับการที่ดาวพุธนั้นโคจรอยู่ในภพปุตตะของชาวราศีธนู แปลว่าจะพูดคุยกับลูกหลานหรือลูกน้อง ต้องระวังเรื่องคำพูดของเราเอง บางทีบริวารที่มาคุยด้วยอาจจะได้รับอิทธิพลจากดาวพุธพัก ซึ่งนั่นอาจจะหมายถึงเขาก็จะพูดจากับเรารุนแรงเกินกว่าความเป็นจริงด้วยนั่นเอง 2 ดาวอังคารที่หมายถึงการเดินทาง ความสนุกสนาน งานรับจ้าง คนอายุน้อยๆ เด็กและวัยรุ่นต่างๆ เมื่อดาวอังคารโคจรเสริฐเราก็จะทำนายว่าจะมีการเดินทางท่องเที่ยวสนุกสนาน งานรับจ้างต่างๆ เยาวชนคนอายุน้อยจะมีการเคลื่อนไหว มีการกระทำแบบเร็วๆ เช่นไปเร็วกลับเร็ว ทำเร็วเสร็จเร็ว หรือมีการเดินทางใกล้ๆเป็นต้น ประกอบกับการที่ดาวอังคารนั้นโคจรอยู่ในภพสหัชชะของชาวราศีธนู แปลว่าจะลงมือทำในสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัว ได้เดินทางใกล้ๆ ต้องทำโดยเร็วถึงจะเสร็จส่งผลดีนั่นเองนะครับ 3 คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสที่หมายถึงการเรียน การศึกษา ปัญญา ความรู้ วิชาการและเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่นั้น เมื่อดาวพฤหัสเสริฐเราก็จะทำนายว่าการเรียนวิชาการหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่ จะต้องดำเนินการโดยเร็วถึงจึงจะเห็นผล หากมัวแต่ชักช้านั้นก็จะเสียโอกาสไป ประกอบกับการที่ดาวพฤหัสนั้นโคจรเข้าภพพันธุของชาวราศีธนู ซึ่งทำให้ชาวราศีธนูนั้นไม่ค่อยอยากจะเข้าหาผู้ใหญ่ เวลาจะทำอะไรก็ต้องทำเองโดยไม่มีคนช่วยเหลือ แปลว่าเราจะเกิดเหตุการณ์และเกิดความรู้สึกนี้แบบมาเร็วไปเร็วเดี๋ยวก็ผ่านไป ผู้ใหญ่นั้นจะทอดทิ้งเราไม่นาน และเดี๋ยวก็เจอกันเดี๋ยวก็จากกัน เหตุการณ์ต่างๆจะเกิดขึ้นเร็วแบบนี้ระหว่างเรากับผู้ใหญ่นะครับ 4 คือดาวเสาร์ที่หมายถึงความทุกข์ความอดทน เรื่องเสี่ยงๆ เมื่อดาวเสาร์เสิร์ชเราทำนายว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ต้องอดทนนาน ความเหนื่อยความทุกข์จะมาอยู่กับเราเพียงชั่วครู่ยามแล้วก็จะคลายหายไป ประกอบกับการที่ดาวเสาร์นั้นโคจรอยู่ในภพพันธุของชาวราศีธนู จึงแปลว่าเรื่องเงินทองที่หายากเนี่ยความเหนื่อยความทุกข์กว่าจะได้เงินมาเนี่ยก็จะเป็นเพียงชั่วครู่ชั่วคราวที่จะหายที่จะเกิดขึ้นและหายไป ความท้อแท้นั้นก็จะเกิดขึ้นแค่แป๊บเดียว เมื่อเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นและจบลง เราก็จะต้องดำเนินการไปกันต่อกับเรื่องเงินของชาวราศีธนูนั่นเอง นี่ก็คือผลที่เปลี่ยนไปจากการที่ดาวนั้นโคจรผิดปกตินั่นเองนะครับ อันดับที่ 3 เรามาพิจารณาดาวคู่ดีๆกันนะครับ ในช่วงเวลาที่เราทำนายนั้นวันที่ 18-29 เมษายน 2565 นั้น มีดาวคู่ดีๆอยู่นั่นก็คือดาวคู่มิตร อังคารกับศุกร์สถิตอยู่ที่ราศีกุม ซึ่งเป็นภพสหัชชะของชาวราศีธนูนั่นเอง คู่ 36 นี้ถือว่าเป็นคู่ที่เดิมทีนั้นส่งผลให้เราเป็นผู้นำ เป็นที่รัก เป็นที่นิยมของคนรอบข้าง ทำสิ่งใดแล้วเพื่อนฝูงนั้นยกย่องให้เป็นต้นแบบเป็นไอดอลอยู่ในสภาวะที่แวดล้อมในการได้รับความไว้วางใจนั่นเอง ซึ่งการวางแผนที่ดีและการปฏิบัติตามแผนได้สำเร็จอย่างที่ดาวนั้นส่งผล จะทำให้ส่งผลดีในเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนๆและคนรอบตัว เราก็จะดูดีในหมู่เพื่อนๆคนรอบตัวมากเลยนั่นเอง และเมื่อเราพิจารณาลงไปในรายละเอียดนั้น เราจะเห็นว่ามีดาวราหูและดาวมฤตยูสถิตอยู่ที่ราศีเมษซึ่งเป็นเรือนเกษตรบดีของดาวอังคาร ช่วยส่งผลให้ดาวอังคารที่กระทบศุกร์นั้นมีเงาแห่งก๊กโจรปรากฏอยู่ด้วย ถึงแม้จะเป็นโจรที่ไม่เต็มตัวเป็นโจรครึ่งท่อน เพราะยังขาดดาวเสาร์หัวหน้าใหญ่ไปอีกหนึ่งดวง ทำนายได้ว่าความเป็นฮีโร่เป็นที่รักของคู่มิตร 36 ในช่วงนี้นั้น จะมีลักษณะแบบฟลุกๆหรือปังในชั่วข้ามคืน เพราะความเป็นโจรเมื่อปล้นได้ก็ได้มากในเวลาอันรวดเร็วนั่นเอง ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องค่อยๆก้าวขึ้นไป เป็นลำดับขั้นตามสเต็ปเหมือนพวกศักดินาสำหรับชาวราศีธนูนั้นก็ถือว่าก๊กโจรหรือว่าคู่มิตรนี้มันตกอยู่ในช่องเพื่อนพี่น้องจึงพยากรณ์ว่าจะได้รับความไว้วางใจเป็นที่นิยมชมชอบเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำของเพื่อนฝูงพี่น้องในเวลาอันรวดเร็วไม่ต้องรอนานนั่นเองเรียกได้ว่าจับพลัดจับผลูสถานการณ์เกิดขึ้นเร็วมากนั่นเองนะครับ อันดับที่ 4 เราจะมาพิจารณาดาวคู่บุญและดาวที่โยกถึง ซึ่งนั่นจะส่งผลถึงตัวตนของชาวราศีธนูด้วยนั่นเองนะครับ จะเป็นอย่างไรเราค่อยๆฟังกันไป มีดาวคู่บุญอยู่คู่หนึ่งก็คือดาวพฤหัสเกต จับคู่กันอยู่ที่ราศีมีน ซึ่งเป็นภพพันธุของชาวราศีธนูนะครับ แปลว่านอกจากจะมีความรู้แล้วยังมีบุญหนุนนำ ดาวคู่นี้เนี่ยจึงถือว่าเป็นดาวคู่ผู้เชี่ยวชาญ เราจึงทำนายว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีธนูนั้นจะมีความพยายามที่จะหาความรู้เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญชำนาญกิจ หรือมีญาติที่เป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ซึ่งอยู่ในภพพันธุจะหมายถึงความพยายามด้วยตนเอง ไม่อยากเข้าหาใคร เพื่อขอความช่วยเหลือ จึงไม่ค่อยมีคนมาช่วย รวมๆแล้วก็ต้องทำด้วยตัวเองนั่นเอง เป็นความพยายามในการหาความรู้ใหม่นะครับ เมื่อพิจารณาให้ละเอียดลึกลงไปอีกเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามีดาวเสาร์ที่สถิตอยู่ที่ราศีมังกร โยกหลังด้วยดาวคู่บุญ 59 นี้จะทำให้ความพยายามที่จะเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนั้นยิ่งลำบาก เพราะว่าดาวพฤหัสและดาวเสาร์นั้นเป็นคู่ศัตรูต่อกัน พบกันเมื่อใดก็จะเกิดอาการแสนสาหัสขึ้นมา ทำนายว่ากว่าจะสำเร็จเนี่ยก็ต้องเครียด ต้องประสบกับความยากลำบากกันไม่น้อยเลยทีเดียว และคราวนี้เนี่ยมันไปเกี่ยวกับเรื่องตนเองอย่างที่เราเกริ่นกันไว้ตอนไหนเนี่ย เมื่อเราพิจารณาถึงเรื่องตนเองนั้น ชาวราศีธนูเนี่ยไม่มีดาวสถิตอยู่ที่ราศีธนูเลยนะครับ จึงทำให้เราต้องพิจารณาเกี่ยวกับเจ้าเรือนเกษตรบดี ซึ่งก็คือพฤหัสจรอยู่ในภพพันธุ ซึ่งเราทำนายว่าทั้งตนเองก็มีความขวนขวายพยายาม แล้วก็ทำให้ชาวราศีธนูนั้นพยายามในสิ่งที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีความรู้ ไม่ใช่เป็นการพยายามเพื่อคนอื่นหรืออะไรเลย เป็นการตัดสินใจเพื่อตัวเองล้วนๆนั่นเอง ในอันดับที่ 5 เรามาพิจารณาดาวจรที่ได้เกณฑ์ลักษณะพิเศษ หรือว่าเสี้ยวจันทร์นะครับ ซึ่งส่งผลถึงการงาน การเงินและความรักของชาวราศีธนูเลยทั้ง 3 เรื่องนะครับ เราก็คงจะต้องใส่ใจเรื่องนี้กันเป็นพิเศษเลยเนาะ มาเรามาไล่ดูกัน ในช่วงที่เราทำนายนั้นเกี่ยวกับเสี้ยวจันทร์เนี่ยเราจะต้องโฟกัสให้แคบลงมาอีกนิดนึง ก็คือจะเป็นเฉพาะช่วงวันที่ 23-29 เมษายน 2565 เป็นช่วงเวลาที่ดาวจรทั้งหมดจะจรอยู่ใน 4 ราศี ก็คือราศีมังกร กุม มีน เมษ เรียงร้อยกันได้เป็นลักษณะพิเศษ ซึ่งในทางโหราศาสตร์เนี่ยเรียกว่าเสี้ยวจันทร์ ส่งแรงสนับสนุนกันอย่างต่อเนื่อง โดยมีหัวและท้ายของเสี้ยวจันทร์เป็นผู้กำกับคนสำคัญ เปรียบเสมือนหัวและท้ายของขบวนรถไฟที่เป็นตัวกำหนดทิศทางและจุดหมายของผู้โดยสารนั่นเอง ซึ่ง ราศีธนูนั้นไม่ได้อยู่ในขบวนหรือเสี้ยวจันทร์นี้ จึงเปรียบเสมือนผู้ที่ดูเหตุการณ์ใหญ่อยู่นอกขบวน และแต่มีส่วนเกี่ยวข้องจากดวงดาวต่างๆเนี่ยที่พากันไปจากเจ้าเรือนเกษตรบดีอยู่บ้าง เราก็มาไล่ดูกันสำหรับชาวราศีธนูนี่ก็คงจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก แต่ตัวเราไม่ได้เกี่ยวนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องแยกเรื่องนี้ออกจากกันสักหน่อยเมื่อเราพิจารณาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราก็ต้องพิจารณาผลมันจากหัวและท้ายของเสี้ยวจันทร์ซึ่งปรากฏดาวทั้งหมดจากหัวและท้ายของเสี้ยวจันทร์นั้นเป็นดาว 14780 อาทิตย์พุธเสาร์ราหูมฤตยู และก็ดาวจันทร์อีกหนึ่งดวงนั่นเอง ที่แยกดาวจันทร์ออกมานั้นเป็นเพราะว่าดาวจันทร์นั้นเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดเหตุการณ์ตามดาวที่กระทบ ซึ่งเวลาเราอ่านความหมายจากเหตุการณ์นั้นเราก็ต้องอ่านดาวที่ใหญ่กว่านั่นเอง ดาวที่ใหญ่กว่าที่เหลือเราอ่านรวมกันมานั้นก็ไม่ได้เป็นก๊กเป็นเหล่าที่ชัดเจนอะไร ดาวในก๊กนั้นมีทั้งส่งเสริมและตัดทอนกำลังกัน จะเป็นก๊กศักดินา 157 ก็ขาดพฤหัสขาดความรู้ จะเป็นก๊กโจร 3678 ก็ขาดอังคารขาดศุกร์ขาดลิ่วล้อขาดคนวางแผน ครั้นจะเป็นดาววิญญาณ 5890 ก็ขาดบุญและขาดคุณธรรม จึงไม่เห็นความเด่นชัดของการรวมตัวกันว่าเป็นบรรยากาศของเรื่องใดเรื่องหนึ่งเลยทีนี้เมื่อเราดูเป็นก๊กไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องลงรายละเอียดแยกย่อยกันไปตามดาว เราจะเห็นว่าดาวที่มีพลังสูงสุดในหัวท้ายของเสี้ยวจันทร์นี้ ก็คือดาวเสาร์ที่สถิตอยู่ที่ราศีมังกร เป็นภพกระดุมพระของชาวราศีธนูแปลเพราะว่าดาวเสาร์นั้นเนี่ยเป็นคู่มิตร ได้คู่มิตรเป็นเสาราหู ได้คู่ดีๆเสามฤตยู ได้คู่สมพลเสาจับคู่กับพุธ แล้วก็ได้คู่ธาตุดาวเสาร์ดาวอาทิตย์อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องดีๆส่งผลมาถึงดาวเสาร์ทั้งหมด ทั้งความยิ่งใหญ่ความไม่ต้องดิ้นรนขวนขวาย การเจรจาต่อรองผลประโยชน์เป็นไปได้ด้วยดี รวมถึงความสูงส่งยิ่งขึ้นการเลื่อนขั้นให้สูงขึ้น เป็นสิ่งดีๆที่ดาวเสาร์นั้นจะได้รับซึ่งดาวเสาร์นั้นสถิตอยู่ในภพกระดุมพระ ซึ่งหมายถึงเงินทองของชาวราศีธนู แปลว่าไอ้เรื่องต่างๆเป็นเรื่องดีที่เราพูดถึงกันทั้งหมดนั้นเนี่ยจะส่งผลดีต่อการเงินของชาวราศีธนูนั่นเอง เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ยก็จะเหนื่อยแบบทวีคูณมากๆ แต่ได้ผลที่คุ้มค่าในเรื่องการเงินการทองนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเงินที่ได้มาอย่างยากลำบาก เงินที่ได้จากความเสี่ยง ความรอบคอบ ความอดทน จะต้องมีความใจกล้าใจถึงถึงจะได้รับผลดีได้นั่นเองประกอบกับการที่ดาวเสาร์นั้นสถิตอยู่ที่ราศีมังกร เป็นช่องสุดท้ายของเสี้ยวจันทร์ ภพกระดุมพระของชาวราศีธนู ทำให้เราก็ต้องพยากรณ์อีกด้านหนึ่งด้วยว่า เจ้าชะตาจะมีความทุกข์ ความเหนื่อย ความเครียด ในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน เพราะว่ามันจะมีจังหวะที่เราต้องใช้อิทธิพล ความใจกล้าใจนักเลง เพื่อที่จะผลักดันให้เกิดการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ มีความยิ่งใหญ่และสูงส่งเกิดขึ้นนั่นเองส่วนสถานการณ์ที่ชักนำไปนั้นคืออาทิตย์พุธราหู มฤตยู หรือดาวที่สถิตอยู่ที่ราศีเมษนั่นเอง เป็นภพปุตตะของชาวราศีธนูนะครับ ซึ่งเราก็จะพยากรณ์ว่าบุตรหลานบริวารลูกน้องนั้นจะทำให้เกิดความทุ่มเท 1 4 8ความทุ่มเทความทุ่มสุดตัวดาวกลุ่มนี้จะประกอบการให้เกิดการพิสูจน์การโต้เถียงโต้แย้งการทะเลาะวิวาทการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงและเกิดเป็นความวุ่นวายโกลาหลอะไรต่างๆก่อนที่จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาในภายหลังมีการลงนามสัญญาและสุดท้ายนั้นก็จะเป็นความไม่คาดหวังช่างมันปะปนอยู่ด้วยนั่นเองเพราะว่าเรื่องมันเยอะจัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยจะนำพาให้เรานั้นไปแก้ปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องบริวารทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการแก้แล้วเรากลับมาได้เงินทีหลังหรือว่าจะเป็นลูกน้องปัญหาลูกน้องสร้างปัญหาสร้างเรื่องอะไรไว้หรือว่าเป็นการเอาเงินนั้นไปแก้ไขปัญหาในอนาคตทุกเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ในการหยิบจับฉกฉวยว่าเราจะไปเอาเหตุการณ์อะไรมาเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อการเงินของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ชาวราศีธนูก็ต้องเลือกให้ดีๆนำไปประกอบกับสถานการณ์ของตัวเองว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องอะไรในเหตุการณ์ของเราแล้วก็ค่อยๆดูค่อยๆเลือกเหตุการณ์ที่เหมาะกับเราได้เพราะว่าเรารู้ดวงชะตาแล้วนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์วันที่ 18 ถึง 29 เมษายน 2565 ของชาวราศีธนูนะครับแต่ละคนเจอเรื่องราวอะไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือทาง Facebook ของตาณฑวะพยากรณ์นะครับเราจะได้มาพูดคุยกันในแต่ละหัวข้อที่เราพูดถึงกันไปนั่นเองและสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ไว้ด้วยนะครับเราจะได้มาพูดคุยกันหรือว่าติดตามกันในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อนสวัสดีครับ